อ้าว สิ้นสุดการรอคอยครับ กับเจ้าไบสันนะครับ All New ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ กับเจ้าไบสัน Blue นะครับอ่าดีไซน์โคตรหล่อ ดีไซน์โคตร Japan อ่ะ ผมบอกเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้คำว่าหล่อเปลืองมากนะครับสำหรับเจ้าไบสัน Blue ตัวนี้นะครับอ่าผมจะเรียกมันว่าเจ้ากระทิงแดงแล้วกันนะครับ เพราะว่าชื่อมันตรงคอนเซ็ปต์ดีนะครับ เจ้ากระทิงแดงนะครับ นี่ดีไซน์โคตร เจ ดี เอ็ม อะครับ ดีไซน์โคตรญี่ปุ่นนะครับ แต่ราคาเนี่ยฟังท้ายคลิปเลยครับ โคตรบ้านนะครับ ราคานี่โคตรคนไทยอ่ะนะครับ นี่ให้ดูก่อนเลยนะครับ ไล่จากด้ามครับ ท้ายทรง pin bowling นะครับ สไตล์ญี่ปุ่นเลยนะครับ และตรงนี้เป็น Kevlar นะครับ สวยมาก การเก็บงานมานี่เรียกได้ว่าสวยมากนะครับ รีซีทแต่งมาพร้อมกับชุดแหวนแต่งนะครับ เป็นโทนดำแดงนะครับ ตรงชื่อครับ เจ้ากระทิงแดงนะครับ ตัวนี้คือเจ้ากระทิงแดงนะครับ อ่า blank blank เป็นสีดำด้านครับ การเก็บงานมาเป็นด้ายสีแดงนะครับ ขีบแดงนะครับ ก็เรียกได้ว่าเก็บงานมาดีมาก ไม่มีปูดนะครับ ไม่มีปูด ไม่มีอะไรนะครับนะใครที่เคยใช้คัน เอส สอง นะครับ ให้ลบภาพมันออกจากความทรงจำไปเลยนะครับ ในเมื่อคุณเจอคันนี้แล้วนะครับ กับเจ้าไบสัน Blue นะครับ คือเจ้าไบสันกระทิงแดงของเรานะครับ นี่ใส่ top อย่างดีมาให้นะครับ ไกด์ซิกนะครับ รองรับสาย N และก็สาย พี อี แน่นอนนะครับนะดีไซน์หล่อ ดีไซน์หล่อ และดูดู blank blank สิบยี่สิบนะ แต่เล็กกว่านิ้วก้อยผมมาครึ่งหนึ่งของนิ้วก้อยผมเองนะครับ blank สิบยี่สิบ น้ำหนักเบา นี่ครับ น้ำหนักเบาครับ ท้ายก็กำลังดีครับ นี่ท้ายก็กำลังดีนะครับ ดีไซน์สวยมาก ดีไซน์สวยมาก และการเก็บงานผมบอกได้เลยว่าคันญี่ปุ่นเนี่ยมีเขิน คันญี่ปุ่นเนี่ยมีเขินนะครับ อ่ะ ผมจะโฟกัสไล่ขึ้นไปให้ดูนะครับ ช้าๆนะครับ นี่ เดี๋ยวไล่ให้ดูช้าๆ สวยมากอ่ะ ผม ผมบอกได้เลยว่าคันนี้เป็นคันเดียวเลยนะครับ ที่ภายในปีนี้นะ ปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะครับ ผมแกะซองมาเนี่ย โอ้โห อะไรมันสวยขนาดนี้ นึกว่าคันแบบขาย สี่ห้าพัน นะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าตัวเนี้ย ถ้าแปะยี่ห้อญี่ปุ่นหน่อยนะครับ แปะยี่ห้อญี่ปุ่นดังๆหน่อยนะครับ ต้องมี สามพัน ขึ้นนะครับ ราคายังไงต้องมี สามพัน ขึ้นแน่นอนนะครับ แต่ว่าตรงคอนเซปต์ครับ ไบสันแบรนด์คนไทยครับ จัดให้คนไทยแบบหนักหน่วงนะครับ เรียกได้ว่าดีไซน์จัดเต็ม blank จัดเต็มนะครับ ทุกอย่างจัดเต็มหมด และข้อสำคัญราคาจัดเต็มด้วยนะครับนะฟังมาขนาดนี้แล้วคงคิดว่า อ๋อ สงสัยก็พันห้าเหมือนเดิมละมั้งพันห้าเหมือนไบสัน เอส สี่ แน่เลย ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ ตัวนี้ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ ดีไซน์โคตรแพงอ่ะ ดีไซน์โคตรแพง blank โคตรสวยนะครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบ นะครับ บวกค่าส่ง อี เอ็ม เอส ทั่วประเทศไทย หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเองอ่ะ โอ้โห ผมมีมาแค่ขนาดละหนึ่งลังนะครับ ก็คือขนาดละ ยี่สิบ คัน ฉะนั้นชอบ weight ไหนทักด่วนนะครับ มี weight แปดสิบเจ็ด นะครับ ความยาว หกฟุตหก สองท่อน weight สิบ ยี่สิบ นะครับ ความยาว หกฟุตหก สองท่อนนะครับ คัน สองท่อน ค่าส่ง หนึ่งร้อย บาทนะครับ ต่อหนึ่งครั้ง นะครับ คันท่อนเดียวก็มีนะครับ คันท่อนเดียวก็มีนะครับ คันท่อนเดียวก็มีสอง weight เหมือนกันครับ ความยาวหกฟุตหกเหมือนกันนะครับ แปดสิบเจ็ด แล้วก็ สิบ ยี่สิบ นะครับ คันท่อนเดียวนี่ค่าส่ง สองร้อย นะครับ เพราะว่าต้องใส่ท่อส่งนะครับ ทักด่วนๆครับ ทักด่วนๆครับ พิมพ์แจ้งแอดมินได้เลยนะครับ ว่าเอา weight ไหนท่อนเดียวหรือ สอง ท่อน เพราะว่ามันมีมาแค่อย่างละ ยี่สิบ คัน ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ เนี่ย ผมบอกได้เลยว่าสุด สุดจริงครับ สุดจริงครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบ อ้าว ใครที่อยากได้เป็นชุดนะครับ รอ อี พี หน้าเลยนะครับ เดี๋ยวจัดเป็นชุดให้รับรองความหล่อนี่สะเทือนไตแน่นอนนะครับ สะเทือนไตแน่นอน ทักเข้ามาเลยนะครับ ที่ Facebook Fanpage หทัยฟิชชิ่ง สุขุมวิท แปดสิบห้า นะครับ ช้าหมดอดนะครับผม